ครับสวัสดีครับแนะนำเครื่องสีข้าวรุ่น T200 ตอนนี้เป็นระบบ2หัวสีนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยหิน24 2ชุด สีเป็นข้าวรวมนะครับ เครื่องสีข้าวก็จะประกอบไปด้วยกระบะเทข้าวเปลือกนะครับ แล้วก็ตู้ลมดูดเป่าข้าวลีบ ตัวนี้จะทำหน้าที่ดูดดอกหญ้า เศษฟางฝุ่นละอองนะครับ จากนั้นข้าวเปลือกก็จะมาผ่านตะแกรงทำความสะอาดข้าวเปลือกอีกครั้งหนึ่ง ตะแกรงทำความสะอาดข้าวเปลือกก็จะมีทั้งหมด3ชั้นนะครับ ในการคัดแยกสิ่ง เจือปนออก ตัวนี้ก็จะเป็นสิ่งที่คัดแยกออกมาได้นะครับ ก็จะมีทั้งดอกหญ้า ฟาง ส่วนเม็ด ข้าวเปลือกจะเป็นเม็ดข้าวลีบที่ไม่สมบูรณ์นะครับ เป็นข้าวที่ไม่สมบูรณ์ จากนั้นข้าวเปลือกที่สะอาดแล้วก็จะขึ้นไปหัวขัด ชุดที่1นะครับเพื่อกระเทาะข้าวเปลือก ประมาณสัก 80-90% นะครับ นี่ข้าวเปลือกที่กระเทาะครั้งที่1นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเราจะปรับมากปรับน้อยนะครับ เพื่อจะให้กระเทาะ จากนั้นก็จะขึ้นไปหัวขัดชุดที่2เพื่อขัดขาว เป็นชุดหินขัดขาว นะครับ ส่วนรำก็จะเป็นรำละเอียด กับรำหยาบ ตัวนี้เป็นรำละเอียดนะครับ ตัวนี้เป็นรำหยาบ ส่วนมอเตอร์เราใช้มอเตอร์10แรงม้านะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแกบและพวกฝุ่นพวกคายข้าวดอกหญ้านะครับ ครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมร้านเทพโรงสีข้าวไทยนะครับ